สวัสดีครับผมเอกครับจากเพจบ้านและที่ดินครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินอีกแปลงหนึ่งฮะเป็นแปลงที่สวยมากพื้นที่ขนาด2ไร่2งานครับพิกัดอยู่ที่คลอง10หนองเสือถนนเทศบาล13ครับก็อันนี้เป็นถนนเทศบาล13นะครับ ก็ถนนคลอง10จะอยู่ด้านนู้นยาวมาถึงเส้นนี้เลยครับที่ดินแปลงนี้เนี่ยอยู่ติดกับคลองแอนครับคลองแอนด้านหลังเนี่ยก็เป็นพื้นที่คอนกรีตกว้างประมาณ8เมตรครับ ก็จะเป็นถนนเส้นนี้ที่ยาวไปถึง เทศบาลหนองเสือถ้าเราเห็นนะครับตรงหลังคาสีส้มนั่นคือเทศบาลหนองเสือนะครับซึ่งอยู่ไม่ไกลจากแปลงที่ดินเราแปลงที่ดินแปลงนี้อยู่ติดกับคลองแอนครับคลองแอนนี่เป็นคลองที่ค่อนข้างขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีน้ำอยู่ตลอดทั้งปีนะครับท่านใดที่ชอบทำเกษตรแปลงนี้ถือว่าสวยมากครับสามารถที่จะดึงน้ำจากที่นี่เข้าแปลงพื้นที่ได้ด้านหลังเห็นไหมครับ ลองมาดูนะครับ ถ้าด้านขวานี่ก็จะไปเทศบาลหนองเสือถ้าไปทางด้านซ้ายถ้าออกซ้ายนี่จะไปถึงถนนรังสิตนครนายกเลยนะครับ ด้านซ้ายนี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นถนนลองมาดูพื้นที่ครับด้วยพื้นที่ขนาด2ไร่2งานเนี่ยด้านหน้ากว้างเนี่ย33เมตรครับแล้วก็ลึกไป120เมตรเป็นแปลงที่ถือว่าค่อนข้างใหญ่แล้วหน้ากว้างติดถนนนี้เยอะมากครับแล้วก็ในส่วนข้อดีก็คือจะมีถนนด้านข้างอีกหน่อยหนึ่งครับถนนด้านข้างนั้นยาวประมาณ6เมตรครับแล้วกว้าง6เมตรแล้วก็จะลึกไปจนถึง สวนปาล์มครับจะลึกไปจนถึงสวนปาล์มนี่คือขนาดหน้าดินตรงนี้ครับติดกับ ถนนคอนกรีตเส้นนี้เลยครับเหมาะมากสำหรับท่านที่อยากจะ ปลูกบ้านทำโกดังทำเกษตรสามารถทำได้หมดเลยนะครับเพราะตรงนี้อุดมสมบูรณ์ทั้งน้ำแล้วก็พื้นดินเนี่ยพื้นดินเดิมเป็นแปลงเกษตรอยู่แล้วครับก็นี่เลยครับแปลงดินครับ ด้านหลังนั้นก็เป็นพื้นที่ที่เราจัดสรรแบ่งขายไปหมดแล้วนะครับก็เริ่มมีทยอยมีคนเข้ามาปลูกสร้างกันแล้วครับท่านใดสนใจที่ดินขนาด2ไร่2งานแปลงนี้ถือว่าไม่ควรพลาดครับ สวยจัดประหลัดบอกจริงๆครับฝากด้วยครับสวัสดีครับ